ช่วงนี้เราจะพูดคุยกันกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ส จำกัดอยู่ในสายคุยกับผมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เราประเมินภาพทองคำช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็สำหรับราคาทองคำนะ จะเห็นได้ว่ามีการดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็หลังจากที่ราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือบริเวณแนวต้าน
อ่าฮะ
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง เหรียญนะคะ ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นในระยะสั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงนี้นะคะ ราคาทองคำก็สามารถทะลุแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญขึ้นมาได้นะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ยังสามารถดีดตัวขึ้นได้ต่อนะ
อ่าฮะ
แต่ว่าก็แนะนำนักลงทุนว่าต้องระมัดระวังในบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญบริเวณนั้นนะคะอาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาได้นะ
ครับ
เนื่องจาก
อืม
ราคาทองคำก็หลังจากที่ ทะลุ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ขึ้นมานะคะ แนวต้านถัดไปหลักๆก็บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า นะคะ
ครับ
เพราะว่าต้องบอกว่าในระยะสั้นนี้นะ ราคาทองคำก็ถือว่าได้รับแรงสนับสนุนนะจากทั้งตลาดหุ้นดาวโจนส์สหรัฐนะคะ ที่ยังที่เมื่อวานนี้นะก็มีการปรับตัวร่วงลงนะคะ แล้วก็ค่าเงิน
ครับผม
ยู เอสดอลลาร์ก็ถือว่ามีการได้อ่อนค่าลงมาบ้างนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมานะ หลังจากตัวเลขการจ้างงานของทางสหรัฐนะคะ ประกาศออกมาดีขึ้นกว่าที่คาดนะคะ แต่ราคาทองคำนะคะ ก็สามารถปรับตัวขึ้นได้นะ เพราะว่าปกติแล้วจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขสหรัฐนะคะพอออกมาดีแล้วราคาทองคำจะมีการปรับตัวลงนะ แต่เห็นได้ว่าราคาทองคำก็เริ่มมีการปรับตัวบวกสวนทางกับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นสัญญาณที่ดีที่ราคาทองคำยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะแต่ว่า
ครับผม อืมครับ
ก็แนะนำนักลงทุนว่าถ้าเกิดจะเปิด position ในตอนนี้นะคะ ก็แนะนำรอราคาทองคำมีการขายทองรายย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะ แล้วก็ค่อยเข้ามาซื้อบริเวณนั้นดีกว่านะคะ ซึ่งแนวรับนะคะของวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวต้านอย่างที่บอกไว้
อืม
บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ก็อาจจะต้องระมัดระวังอาจจะมีการขายทองแดงออกมาบางส่วนด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับ สิ่งที่ต้องติดตามนะคะ ก็ยังคงต้องติดตาม ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เป็นหลักนะคะ ว่าจะหลังจากนี้จะมีทิศทางอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดว่ากลับมาแข็งค่าอย่างขึ้นอย่างมากนะคะ ตรงนั้นก็อาจจะกดดันราคาทองคำได้นะคะ รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ในคืนนี้อาจจะไม่ได้สำคัญมากนักนะคะ ก็ต้องติดตามในวันพุธนะคะ จะมียอดการ ยอดค้าปลีกไม่รวมยานพาหนะนะคะ แล้วก็รวมถึงรายงานมุมมองเศรษฐกิจนะ ตรงนี้ก็ยังคงต้องติดตาม เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยก็ยังมีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะใช้ความระมัดระวังในการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะ ตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่อาจจะไม่ได้กดดันราคาทองคำในช่วงนี้นะ เพราะว่าประเด็นหลักๆที่ถือว่ายังเป็น ประเด็นที่อาจจะทำให้ราคาทองคำไม่ได้ปรับตัวขึ้นได้แรงนะคะก็ประเด็นคือประเด็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐที่อาจจะปรับขึ้นในช่วงปีนี้นะเพียงแต่ว่าก็ต้องติดตามดูว่าอย่างรายงานมุมมองเศรษฐกิจในวันพุธนี้นะคะจะมีมุมมองอย่างไรนะคะแล้วก็ต้องดูว่ามีทิศทางอย่างไรสำหรับตัวการปรับขึ้นดอกเบี้ยด้วยค่ะ
ครับ ที่แนวต้านแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญนี่มันแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าหากว่านักลงทุนจะมองกลับด้วยการเปิด short แถวๆตรงนั้นเนี่ยเราแนะนำไหมครับ
ค่ะสำหรับบริเวณแนวต้านนะคะจริงๆก็สามารถเปิด short position ได้นะแต่ว่าอาจจะต้องมีจุด stop loss ด้วยนะคะเพราะว่า
ครับ
เนื่องจากแนวต้านบริเวณนั้นจริงๆก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่มองว่าราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาทดสอบบริเวณนั้นและยังยังการจะผ่านขึ้นไปก็ยังยากอยู่ในช่วงนี้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องก็ต้องมีการ
อืม
stop loss อย่างที่บอกไว้ด้วยอาจจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถ้าทะลุขึ้นไปได้อาจจะต้อง cut loss ออกมาสำหรับคนที่เปิด short บริเวณแนวต้านตรงนั้นนะเพราะว่า
ครับ
ต้องบอกว่าในช่วงเดือนนี้ถึงเดือนหน้านะคะก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาสนับสนุนทองคำนะคะก็คือ demand ทาง physical นะคะแล้วก็ demand จากเทศกาลตรุษจีนนะที่ใกล้จะถึงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นบวกรวมถึงประเด็นทางกรีกนะคะที่ถ้าเกิดว่าจนถึงสิ้นเดือนนี้ก่อนการเลือกตั้งของกรีกนะคะยังไม่มีความชัดเจนตรงนั้นก็ยังเป็นประเด็นที่อาจจะมีความคลุมเครือแล้วก็สร้างทำให้ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้ค่ะ
อ่าฮะ อืมครับ ค่าเงินบาทช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ได้แกว่งตัวในกรอบที่กว้างมากนัก น่าจะทำให้การลงทุนใน Gold Future สะดวกมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าฮะ
ค่ะสำหรับตรงค่าเงินบาทก็ใช่ค่ะก็เลยทำให้การลงทุนนะคะนักลงทุนก็ช่วงนี้ก็ติดตามทางด้านราคาทองคำในตลาดโลกนะคะเป็นหลักนะคะส่วนค่าเงินบาทก็ไม่ค่อยผันผวนนักนะคะเพราะฉะนั้นอย่างตัว Gold Future จี ซี นะคะแนวรับของบ่ายนี้นะคะเราให้ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะแล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันยี่สิบ บาทนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ครับ โอเคครับ ได้วันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสำหรับราคา Gold Future Series G ล่าสุดก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับ ให้แนวรับแนวต้านเอาไว้เรียบร้อยแล้วจากมุมมองของ Classic Gold นะครับ ก็ลองนำไป ติดตามการลงทุนดูนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบการลงทุนใน Gold Futures นะครับ ก็ลองขอคำแนะนำหรือว่าขอบทวิเคราะห์จากทาง Classic Gold ได้นะครับ ช่วงนี้เราไปติด